เอาละครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม TiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับและตอนนี้ก็มีกิจกรรมมาใหม่นะครับซึ่งเป็นเวลา 11 โมงแล้วผมก็เข้ามาสายนิดหน่อยมารีวิวให้ท่านผู้ชมก็ช้านิดหน่อยนะครับก็ทุกคนดูที่มุมซ้ายมือนะครับดูดิเพชรอ่ะ 2,800 นะครับอ๋อ ทำไมเหรอก็วันนี้ก็จะมาสุ่มกิจกรรมมาใหม่นะครับเป็นกิจกรรมนะครับคาตานะวิหคเพลิงถือในล็อบบี้ได้ร้อนให้สุดฉุดไม่อยู่นะครับโอ้โหกดเข้าไปเลยและในกิจกรรมนี้มี ice wall มาใหม่ด้วยนะครับเป็น ice wall ที่แบบเปลี่ยนรูปร่างนะครับไม่ใช่แค่ ice wall แบบก้อนน้ำแข็ง paint สีอะไรอย่างนี้นะแต่เป็น ice wall ที่เปลี่ยนรูปร่างด้วยนะครับสวยเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับเป็นกิจกรรมแบบโอ้โหเราไปดูของรางวัลกันก่อนเลยนะครับโอ้นะครับผมลืมบอกไปก่อนจะรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกันด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง channel เราซึ่งผมไม่ได้ลงคลิปมา2วันแล้วนะครับก็ขอโทษคนดูกันด้วยนะครับซึ่งผมก็ ไม่ว่างจริงๆนะครับหรือว่าเป็นข้อแก้ตัวอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ <laughs> จะกู้นี่ครับมีของรางวัลก็เป็นเศษมีกล่องมีอะไรพวกนี้นะครับธรรมดาปกตินะครับก็ดีเลยทีเดียวแล้วก็มี999เพชรครับซึ่งไม่น่าจะออก ครับแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงกดไปเลยทีเพอ180เพชร5ครั้งไปได้กระเป๋านิรภัยมา อะไรวะตู้นิรภัยก็เป็นกระเป๋าได้เลยครับแล้วก็เป็นกล่องอะไรพวกนี้โง่ๆธรรมดานะครับไปต่อครับและการันตี ice wall นะครับสุ่ม20ครั้งนะครับออกแน่นอนครับสำหรับ ice wall ได้หมามาโอ้โหไม่เห็นจะอยากได้เลย มาต่อกดไลค์คลิปนี้ครับ99เพชรครับสวยครับ99เพชรครับสวยครับ ice wall ครับลูกนี้ออกแน่นอนเพราะว่ามันการันตีครับนี่ครับเห็นไหมครับ ice wall ครับออกไม่แพงนะครับสำหรับ ice wall นะครับลด 50% อะไรเนี่ย สุ่มอ๋อ Fever Time อ๋อนี่นะครับมันลดราคาโอ้โห ได้กล่องอันนี้แม่งไปกันต่อครับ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 โอ้โหผมจะหมดกี่เพชรครับเนี่ยทุกคนไปกันต่อครับโอ้โหผมหมดเยอะแล้วนะเนี่ย ไปกันต่อครับโอ้โหคาตานะไม่ออก คาตานะมีอยู่จริงหรือเปล่า999เพชรมีอยู่จริงหรือเปล่าก็มาดูกันนะครับครั้งนี้ครับกดรัวๆไปกดรัวๆไปไม่หยุดครับ โอ้โหทำไมของผมมันออกยากกว่าของคนอื่นวะผมไปดูรีวิวของคนอื่นมาออกโคตรง่ายเลยมันใช่หรือเปล่ามันใช่หรือเปล่ามันใช่หรือเปล่า99เพชรนะครับออกมาแล้วมันใช่หรือเปล่าทุกคนเฮ้ย 2,800 เพชรผมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเกลือหรือเปล่า เฮ้ยเกลือเกิน เฮ้ยทำไมคาตานะไม่ออกวะ เกินไปไหม ให้ของคนอื่นออกง่ายวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ทุกคนคาตานะโคตรแพง เกิน โคตรเกินอ่ะอย่างเกินอ่ะโอ้โหทุกคน คนอื่นหมดไม่ถึง1,000เพชรโอ้โหนี่กระเป๋าคือผมไม่ได้เข้าเกมมานานเลยนะครับประมาณ2วันอ่ะ ไม่ได้เข้าเกมเลยดูดิกิจกรรมอะไรก็ไม่ได้ทำเลย ขอโทษคนดูกันด้วยโอ้โหดูเพชรจาก 2,800 เหลือ500ทุกคน เกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ ซึ่งมันหมดเยอะ หมดเยอะเกินไปอ่ะ สวมใส่เลยละกัน นี่ครับโอ้โหอันนี้ไม่ใช่ลูกระเบิดในไอวอลวะ นี่ไอวอลนะครับทุกคน นี่โคตรสวยซึ่งผมไม่คุ้มอ่ะทุกคนผมไม่คุ้มอ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปเปิดกล่องดูก่อนว่าผมจะคุ้มไหมถ้าผมเปิดกล่องแล้วผมได้ skin ปืนถือว่าผมคุ้มอ่ะไม่ได้ทุกคน ไม่ได้ทุกคน ต้องออกอ่ะ ไม่คุ้มอ่ะ ไม่คุ้มเลย ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ก็แปลว่าไม่คุ้มนะทุกคน ซึ่ง ผมไปดูรีวิวคนอื่นมาแม่งออกโคตรง่ายทำไมของผมแบบออกเกือบ 3,000 เพชรโอ้โหเกิน อย่างเกินอ่ะ เอาให้หมดอ่ะ อย่าเพิ่งเชิญครับ ไหนวะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาที่ได้เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราโอ้โหเดี๋ยวเราใส่คาตานะไปแอคสาวกันดีกว่า เดี๋ยวเราใส่คาตานะไปแอคสาวกันเนาะทุกคน คาตานะอยู่ไหนวะ นี่นะ เฮ้ย แสดงหน้าล็อบบี้นี่ เดี๋ยวเราเอาไปโชว์ในโซนฟรีสไตล์ว่าเขาจะชอบเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนเฮ้ยจิ๊ก ผมก็ต้องขอโทษขออภัยกันทุกคนด้วยครับที่ผมหายไปนานอะไรนี้ทุกคนก็อย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับแล้วผมจะกลับมาลงคลิปทุกวันเหมือนเดิมนะครับทุกวันเที่ยงคืนอะไรเงี้ยหลังแบบกิจกรรมเข้ามาใหม่ก็จะลงคลิปเลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหโคตรเท่โคตรเฟี้ยวคาตานะทุกคนดูไฟดูออร่ามันสิครับ โอ้โห โคตรเอาเรื่อง เอา เรากดออกไปดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกันด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง channel เราและสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ